สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี สวัสดี ยามแรงๆสาวอุ้มนะคะ
ยืนอยู่ก็หมองในแม่อย่ายางมาคนหยัน
สาวอุ้มรับแขก
วันนี้เรามาให้อาหาร
ห้า
หล่นแล้ว
อุ้มห้าปีสิเข้าหกแล้วล่ะ
คุณคุณก็บอกไปให้ตัวใหญ่น้ำแน่คุณแม่
ตัวนี้อิ่มแล้ว
ตัวนี้ชื่ออะไร
สวัสดีค่ะเร็วไพลินสวัสดีค่ะเร็ว
เอาไหม ขอแล้วนะเอาให้ถ้วยยายสู
อืม <laughs> ให้เลยค่ะให้เลย
อันเล็กมันหล่น
คนอยู่หม้องใดอ้วนเด้อล่ะ
ได้เอ๋
ฮะ ผู้ใดอ้วน โอ้ <laughs> ทั้งพุ่นติอ้วน
ไหนไปให้ตัวใหญ่เนี่ย
<laughs> อ่า
กลัวใช่ไหมกลัว
ใช่ไหมกลัวช้าง
เอาเลย น้องขอน้องขอน้องขอ สวัสดีค่ะ อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวย สูงมาสูงมา สูงมา เก๊กท่าหน่อยเก๊กท่าหน่อยสูง สูง สูงสูง
เขาย่างออกมาแล้วติ
สูงสูงมันที่บนเนี่ยสูง
รอช้างอีกสองเชือกนะคะสิพาไปเล่นน้ำเด็กกำลังย่างมาอยู่คุณ กำลังย่างมาอยู่ข้างสระคุณ
ไม่กลัว
ช้างแม่จ้ะ
มาแล้ว ไม่มีให้กินนะ
ขอต้องซื้อให้แล้วแหละไม่ยอมนั่นน่ะ ภาษาอุ้มกินเยอะ
โอ้
อุ้มบุญกินเยอะ
พ่นลมเลย
องครักษ์ก็ยังสำรวจเนี่ยอ่า
คลักกับเบิงเบิงจากองคลักก่อนไหม
อ่า
ตัวนี้อะไร
อ่าหมาเฮ็ดหมันค่ะก็เลยอ้วน เฮ็ดหมัน
เดี๋ยวน้องน้อง ไปเปล่าไปเปล่า ไปเปล่า ต้น มาแล้ว กันบังหมดแล้ว
อ่ะ
เอาไปใครจะขึ้นช้างไป
ตัวหนึงเอามาตัวเดียวกับมาตัวเดียว อ๋อมาตัวเดียว
ก็เพิ่นเอาสองเขี้ยวมันก็ถูกต้องกับตัวจ้ะ
กับสองเชือกก็พอคิดตัด
อ่า
เอาอ้อยให้โยนอ้อยให้จะมาใส่เถอะเทียบป่ะ กด กด
ยางเฝ้าบักยางแห้งเลยเหี่ยย่อยเลย
เอ้ย
เก็บนี้ก็ได้
จักเหี่ยหม้องใดย่อยแน่
กำลังตัดหญ้าอยู่เพื่อนขี่รถลงมาพอดี
เอาบ่ได้แจ้งล่วงหน้าติ
แจ้งล่วงอยู่แต่ว่าก็ มันบ่มีคนอยู่บ้านดิ เขาไปซ่อมรถกันหมด
คนเดียว
คนละตัวครับ
เหยียบหลังได้เลยนะพี่
อ๋อ
ครับ เหยียบเลยเหรอครับ
จะไปเล่นน้ำกันนะคะ คุณชายทองจะไปเล่นน้ำคือกันนี่
ไม่ถึง เก้าเก้าขาประมาณนี้จริงๆถอดรองเท้าไว้ที่นี่ได้นะคะ
อ๋อถอดไปได้ใช่ไหมครับ
ใช่ เพราะเวลาลงน้ำก็ต้องถอดอยู่แล้ว
เพราะว่าเสด็จลงน้ำกับบ่ล้างหัวตั้ง
<laughs>
เอาแบบมันๆเลย
มาอาบมาอาบเอาเลยเนาะ เดี๋ยวก็ได้อาบแล้ว
เอ๊ะเดี๋ยวไปลงน้ำดูหรอ
ไปเลย
เอา เขากับว่าพ่น
ถ่ายข้างนอกนี่ก็ได้
ใบไผ่เขาเหรอเนาะ
เกาะตรงนี้แหละครับพี่ใช่ใช่จับเชือกเชือกหัวครับ
ไอ้นั่นน่ะจีทุก
หนึ่งพอมา
อันนี้ก็ได้ เดินนิดเดียวเดินอ้อมสั่ง แล้วก็ลง ไม่ขึ้นบอกช้าง
อุ่มกินกอไผ่ถาแล้วอุ่ม นี่นะคะ ท่านใดอยากมาเที่ยวนะคะ มานั่งช้างกับมาได้เด้อค่ะเด้อ ขี่ช้างไปอาบน้ำ แล้วก็จะมีตัวเล็กๆเดินตาม สาวอุ้มบุญก็จะเดินตามพี่ๆนะคะ
เออเดี๋ยวเพื่อนไงไปทางนี้
เออออม
ไปทางไหน
ไปทางบ้านมิ่งออกทะลุบ้านตาอันนี้แล้วก็มา
ไปแล้ว
ไปอุ้มไปยังขาเขาเร็วๆยังไปเล่นยังเขาเร็ว
อืม ยังหายัง
ไอ้นั่นมัน
ยังหายอดวิว <laughs> ไป ไปอาบน้ำไปอาบน้ำยางในก้นเขา
สบายอ่ะ
หืม
ไม่ต้องเล่นปล่อยขาเลยไม่ต้อง
ให้เจอ
ถ้าเดินไหวก็เดินกันทางได้นะ เด้อดักทางแถวนี้เด้อ
อยากมาเที่ยวก็ได้นะคะ ยินดีต้อนรับเลย มาเล่นน้ำ นั่งช้างลงน้ำ สาวอุ้มบุญก็สิไปคือกัน ไปอาบน้ำถือคู่มาพร้อม เอาบ่ได้ต้นอาบติคือเอาคู่มานำ ฮะ <laughs> ตักอาบเอาย่านน้ำมืด
สั่งเนาะ สั่ง
ถ้าจะมาอาบน้ำนะคะเราก็ต้องแบบสภาพจังสิค่ะพี่น้องก็ต้องไปอาบมาก่อน เฮาประหยัดน้ำ เฮาก็ต้องสภาพมาจังสิมนต์อกโลกมาจังสิ <laughs> เออ ของพี่ตากับมนต์อกโลกมาติ
บ่ได้ล้างน้ำ
บ่ได้ล้างหดน้ำ เพราะว่าเราประหยัดน้ำนะคะ
ไปมาเป็นมาพี่มา
เอาอาบแล้วก็จะค่อยเข้าไปอาบอาบอาบบ้านอีกเทื่อนึง ถ้าอาบมาก่อนแล้วก็ไปอาบอีกก็ต้องมาอาบอีก โอ้ยเปลืองหลายเทีย
ก็ผ่าโดนเราก็เลย
มาเด้อมาเด้อมิ่ง
ไปมามาตรงนั้นมา
โอ้ยมาแท็กซี่แถยังไปตาเย็นแถช่วงล่าง ฮะ ช่วงล่างคือไปตาเย็นแถเนาะ
มาพี่มาพี่มา
ถือคู่ไปอาบน้ำน้ำเพิ่นน้อยต้องใส่คู่ตัก
น้ำอะไรน้ำอะไร
ว่าได้ไปหาแดง นั่น
มามามา เด้อมาเด้อ มากับพี่ๆนะคะ บ่แม่นพี่ๆดอกเป็นแม่ๆแล้วนี่
มาพี่มา
ถือไว้ถือไว้ ได้จักนาทีดอก
มาพี่มา
เออถือไว้ถือไว้ ไปแล้ว หาทางไข่มดแดง <laughs> น้ำใส่ไปทางไข่มดแดง ในนาแรงแล้วจักหน่อยไข่มดแดงก็ออกแล้วเนี่ย
ให้พวกเราเจ้าเลี้ยงไว้ทุกคน
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย ถามอีหยัง นกอีหยังเว้าเป็นแท้น้อ
ไปไปไป
ตาอุ้มจะไปเล่นน้ำนะคะ เออ แม่เขาจับแก้มเนี่ยก็บ่ได้ จับแน่
เร็วเร็วทางไข่มดแดง <laughs> โอ้อีสาวมันเก็บดากเลยเหรอ สร้างไปบ้านยี่สิบหลังเลย เกี่ยกันว่าอีกูดากแตก
งานอะไรเหรอ
เฮ้ยงานมันไอ้กินเลี้ยง
งานกินผลไม้ซื่อๆนี่ล่ะ
มันละมึง ดาก
ไปแล้วน้ำหนาเลยค่ะ หูทางบ่อุ้มหูทางบ่
ไม่ได้มันนัดเลย ไม่มีอะไรแกะเหรอ
ไปไป เอ้าเจ้าของหูเส้นทางคือจังงวกซ้ายงวกขวาแท้ฮะ
เล่นน้ำ
<laughs> มามามายันนี่หยัง ยันเงาเจ้าของสิ
ปีนึงเราก็เสด็จครับ
พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดิน โอ้ได้บรรยากาศแห้ง วิวสวยนะคะ ภาพสวย กล้องเจ้าคือแจ้งดีแท้
โอเคเนาะ
อืมของแท้ โอ้วิววิวตัวนี้งามขนาดเลย แสงแดดส่องๆโอ้ยงามแห้ง บรรยากาศดีนะคะ วิวงามพี่น้อง ถือดี บ่หลุดดอกบ่ว่าง
ไปลงทางไหนลงทาง
พี่ทั้งพี่ตัวเพิ่น เออนี่ล่ะเพิ่นว่าบ่ได้อ้อมไกลเพิ่นว่า
เอาไป
พูนเพิ่นถ่ายอยู่ทางพุ่น
สมกันอย่างนี้แห้ง
โอ้ ทางไหนนอน
มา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 
เอาขาอันนี้ไปใส่ ก็ยกไปตามทาง
มา
ไปตามทางให้มันเข้ากัน
อยากแข็งมาทาง
ไม่ต้องเก่งจะปวด
อาบน้ำไปอาบน้ำ ก็ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับ ครอบครัวอุ้มบุญคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ